สวัสดีครับวันนี้ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เซิร์ฟเวอร์ Minecraft TV นะครับวันนี้เราก็จะมา สอนวิธีการ เปิดเซิร์ฟ Minecraft นะครับ เซิร์ฟ Minecraft นะครับสำหรับ Windows 7 นะครับ บางคนก็เปิดแล้วเพื่อนเข้าไม่ได้มีทางแก้แน่นอนครับ ขั้นตอนแรกนะครับให้ไป ที่ Google นะครับ แล้วพิมพ์ว่า Minecraft นะครับ โอเคครับแล้วก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับแล้วก็เข้าคลิกที่ Minecraft นะครับ แล้วก็คลิกไปที่ดาวน์โหลดครับ นี่นะครับมันก็จะแบบนี้อันนี้ Minecraft for Windows อะไรของมันก็ไม่รู้นะครับ แต่ผมแนะนำให้เป็น Minecraft Server Exe นะฮะ แล้วก็ กดดาวน์โหลดไปนะครับ โอเคครับ เสร็จแล้วก็สร้างโฟลเดอร์มาหนึ่งโฟลเดอร์นะครับ ผมก็จะสร้างเป็นเซิร์ฟเวอร์แล้วกัน แล้วก็คลิกเข้าไป นะ แล้วก็ปิดไปเลยนะครับ ปิดสิ ปิดดิ โอเค แล้วก็เราก็ขั้นตอนการแก้นะครับ อันนี้ก็เป็นตัวเซิร์ฟเวอร์นะครับให้เราแก้นะ อันนี้ก็เป็นชื่อโลกนะครับชื่อ map ของเรานะครับ นี่ก็เป็น Nether นะครับ Nether ถ้าจะปิดก็ปรับเป็น True ซะ แต่ผมขอไม่ปิดแล้วกันอันนี้ก็คือ port นะครับ ถ้าคุณไม่อยากให้มี port ก็ลบ port ลงไปแล้วมันจะมีแต่ IP server นะครับ แต่นี่ขอไม่แนะนำนะครับสำหรับคนเปิดเซิร์ฟเวอร์โคโล หากคุณใช้แต่ไม่ใช้ port นะครับอาจจะไปซ้ำกับ IP อื่นได้โคโลของคุณอาจจะโดน แบนได้นะครับ โอเคครับ แล้วก็ Copy จากเซิร์ฟเวอร์แล้วก็ Copy IP ฮามิชิมาแล้วก็ นี่นะครับ แล้วนี่ก็เป็น Spawn MC นะครับปรับเป็น false ซะ นะครับ แล้วนี้ก็เป็น online mode นะครับ ถ้าปรับเป็น True เนี่ย มันจะสามารถเข้าได้แต่ ID แท้ ID ปลอมจะเข้าไม่ได้นะครับ แนะนำให้ปรับเป็น True ซะนะครับ แล้วก็เซฟนะครับ โอเค แล้วก็ขั้นตอนการแก้ปัญหาโลกแตกเลยก็ว่าได้นะครับ เปิดแล้วเพื่อนเข้าไม่ได้นะครับ ก็ให้ไปที่นี่นะครับ แล้วก็ไป Windows Firewall นะครับ เริ่มแรกมันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับ เป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็ปรับเป็นกลางอากาศซะนะครับ แล้วก็ทำการปิดนี่ครับ ไปที่ไวรัสนะฮะ แล้วนี่นะมันจะมีให้ปิดนะครับ ให้ปิดใช้งาน firewall นะครับ แล้วทีนี้เพื่อนของคุณจะเข้าได้แล้วครับ แล้วก็ run เซิร์ฟเวอร์ไปเลยครับ อันนี้มันจะเห็นว่ามี port ใช่ไหมครับ เราใส่ IP Hamachi ไปเฉยๆก็ได้นะครับ ไม่ต้องไปใส่ port หรอกนะครับ แล้วก็ลองเข้าเกมครับ แล้วก็ Ctrl V นะครับ เพื่อใส่ IP Hamachi แล้วผมก็เข้าไปนะครับ แล้วโอเคครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ ก็ขอจบเพียงเท่านี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ